ก็ชื่อออโต้ค่ะ ชื่อจริงว่าเบญจวรรณ ยวงสุวรรณนะคะ วันนี้จะมาแสดงความสามารถพิเศษเนี่ย ก็คือร้องเพลงลูกทุ่งนะคะ ก็ถ้าเกิดสมมติว่า พี่คนไหนเนี่ยร้องตามกันได้ก็ร้องตามกันได้ด้วยนะคะ
หาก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 มีเวลามาเยี่ยมบ้านนาบ้างเนอะพี่เนอะ อย่ามัวไปเหอแสงไฟในเมืองมังคำอย่ามัวไปจ้องจีบนักร้องคนดัง ทุ่มเงินเต็มตัง แล้วก็ยังไม่ได้ตัว ได้กินไข่ดาวสดสดขาวขาวหอมหอมฟุ้งฟุ้ง อย่าลืมบ้านทุ่งที่กินผักบุ้งแกงคั่ว เจอสาวงามทรงอย่าไปหลงตามัวไปคว้ามามัวระวังตัวหน่อยนะ
ขอบคุณมากค่ะ